สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Tech to Anything นะครับ วันนี้กับผม Tarn-iT วันนี้ผมจะมารีวิวเคสนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่า เฮ้ย เคสอะไรเนี่ยทำไมหน้าตามันเป็นแบบนี้นี่ เดี๋ยวผมเอารูปให้ดู นี่ครับ นี่คือหน้าตาเคสเจ้า Barrow นะครับ ผมอ่านชื่อรุ่นไม่ถูกอ่านว่าอะไรอะ Rhopilema อะไรประมาณนี้อ่ะก็ชื่อประมาณนี้ละกันนะ นี่หน้าตาประกอบเสร็จมันก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นหน้าตาที่ยังไม่ได้ประกอบอะไรเลยนะครับอ่ะอย่างแรกนะครับ ถ้าเราซื้อเคสตัวนี้มาเนี่ย เคสตัวนี้ผมซื้อจากร้านPay Cooling มานะครับ มูลค่า 1990 บาทนะครับ สิ่งที่จะได้นะ อย่างแรกคือนี่ได้แค่แท่นตรงนี้ครับอะคริลิก เป็นเคสย้ำแค่นี้กับขาตั้งข้างหลังนี่เห็นไหมมันจะมีขาตั้งอยู่ นะครับ มีขาตั้ง4มุมแค่นี้นะครับ ส่วนตรงนี้การ์ดจอต้องสั่งเพิ่ม ตัว ยึดหม้อน้ำด้านหลังก็ต้องสั่งเพิ่มนะครับ ตัวยึด ปั๊มน้ำก็ต้องสั่งเพิ่ม ทุกอย่างพูดง่ายๆมีมูลค่าหมดนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบราคาเห็นไหมครับ รายการแรกเป็นตัวยึดการ์ดจอนะครับ มูลค่า 2,390 บาท อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับ เราก็จะมีตัวครอบนี่ ตัว CPU เอ้ยไม่ใช่ตัวครอบpower supply นะครับ มูลค่า 890 บาทก็ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่ตัวยึดปั๊มเห็นไหมครับเนี่ยตัวยึดปั๊ม 220 บาทนะครับ ตัวยึดขาหม้อน้ำ240 มิลนะครับ2ตอน มูลค่า 450 บาท แต่ว่าคูณ2ก็คือ 900 บาท นั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่เราต้องจ่ายเพิ่มนะครับผมอ่ะโดยคร่าวๆก็ประมาณนี้ อันนี้ผมจะให้ดูหน้าตาเคสก่อนครับบางคนอาจจะงง เอ๊ะมัน ทำไมหน้าตามันแปลกๆนะครับ เคสตัวนี้จะเป็นเคสแบบตั้งแบบนี้ได้เลย หรือเราจะพลิกอึ๊บโอ้โหหนัก วางนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่จุดประสงค์ในการใช้งานเลย แต่ว่าตัวเคสเนี่ยสามารถทำได้2ลักษณะนั่นเองนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเคสนี้คือนี่ มันจะมีหน้าจอ LED อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นี่หน้าจอ LED บอกอะไรนี่ มันก็จะบอกประมาณนี้เห็นไหม บอกสถานะนะครับ ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ หรืออะไรก็ตามแต่มันก็จะบอกที่ช่องข้างล่าง บางคนออกจะบอกว่า เอ๊ะทำไมข้างล่างมันดู ไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ มันทำไมมันโล้นๆอะไรแบบนี้ครับ จริงๆมันก็จะมีเพลทตัวนี้อยู่นะครับ นี่มันก็จะปิดไป ปิดประมาณนี้ นี่เห็นไหม มันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ มันก็จะมีไฟเนี่ย LED เนี่ยรอบเคสเลยนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะเดี๋ยวผมจะพลิกมาให้ดูข้างหลังนะครับข้างหลังเห็นไหมอันนี้ก็คือที่ผมบอกต้องซื้อเพิ่มเนี่ยไอตัวยึดหม้อน้ำนะครับ มันจะยึดได้หม้อน้ำ2ตัว ตัวละ2ตอนนะครับ ได้2ตัว แล้วก็ตัวยึดปั๊มนะครับ ปั๊มก็จะใช้เป็น DDC นะครับหรือถ้าเป็น ยี่ห้อแบรนด์หน่อยก็จะเป็น 355 นะครับอันนี้ก็จะมีซิงค์ระบายความร้อนด้วยนะครับผมก็ใส่ยกเซตเลยแล้วก็มีไฟ RGB ด้วยนะครับถ้าเราซื้อเซตพอดีเห็นไหม รูต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างพอดี พอดีใช้คำว่าพอดีกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นการรีวิวเคสนี้คร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตประกอบก่อนแล้วกันนะว่าหน้าตาเนี่ยออกมามันจะเหมือนแบบนี้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องติดตามดูเพราะว่าที่ผมดูในเว็บ Lazada เพราะอะไรรู้ปะ ดูขั้นตอนการประกอบครับมันประกอบค่อนข้างยากเห็นไหม มันจะมีบอกว่าไซส์เนี่ยรองรับตั้งแต่ ITX ยัง EATX เลยนะคือรองรับมาทั้งหมดนะครับนี่ประกอบมาเนี่ยหม้อน้ำด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ฮาร์ดดิสก์ใส่ด้านข้างนะครับซ้ายขวานี่กล่องที่ผมบอกนี่ต้องซื้อเพิ่มนะ มันจะเป็นกล่องปิดพวกสาย power supply นะครับแล้วก็ปั๊มน้ำด้วยในตัว นี่ประกอบมาก็จะหน้าตาประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับเราต้องมาเลื่อนดูนี่มันจะบอกอยู่ครับนี่ครับมันมีรายการอยู่ว่าเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหรายการเพียบเลยนะถ้าต้องการตามแบบเขานะเนี่ยแล้วมันก็จะมีขั้นตอนในการประกอบนี่คุณต้องรื้ออะไรใส่อะไรเนี่ยครับเราก็ต้องมานั่งดูเพราะว่าเขาไม่มีคู่มือมาให้ดังนั้นเราก็ต้องเนี่ยนั่งดูแบบนี้กันเอาเองนะครับ โดยประมาณนะโอเคครับขออนุญาตไปประกอบก่อนแล้วกันนะครับเรียบร้อยนะครับกับการประกอบเจ้าเคส Barrow ผมสั่งจากเว็บPay Cooling นะครับมูลค่ามันจะอยู่ที่ 10,900 บาทนะอันนี้ก็คือตัวเคสเปล่าๆก็คือจะเป็นแค่ตัวเนี่ย อะคริลิกตรงนี้นะครับเปล่าๆเท่านั้นไม่ได้รวมอุปกรณ์เสริมอุปกรณ์เสริมมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอุปกรณ์เสริมจะมีนี่ครับตัวการ์ดจอ อันนี้ต้องซื้อเสริมนะไม่มีมาให้นะครับการ์ดจอมันจะมี2แบบแบบเต็มกับแบบไม่เต็มราคาก็จะต่างกันแล้วก็จะมีเรื่องของนี่ชุดหม้อน้ำขาตัวนี้นะครับ2ชุดนี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับไม่มีแถมมาให้แล้วก็ตัวกล่องนี้ ก็ไม่มีแถมมาให้เหมือนกันต้องซื้อเพิ่มทั้งหมดนะครับตามที่ผมบอก3รายการนะที่ 10,900 นี่คือเปล่าๆถ้าเคสนี้รวม หมดนี่ก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณ 15,000 ได้มั้งเฉพาะเคสนะไม่รวม เจ้าอุปกรณ์อย่างเช่น CPU ตัวการ์ดจอแรมอะไรงี้ไม่รวมนะครับแค่เคสอย่างเดียวนี่ก็คือหน้าตา ของเจ้าเคสตัวนี้เวลาประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็จะบอกตัวเป็นจอแสดงผลของอุณหภูมิน้ำ จะบอกอุณหภูมิน้ำตัวนี้กี่องศาไม่ใช่อุณหภูมิ CPU นะ คืออุณหภูมิตัวน้ำนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้นี่ บล็อก CPU ตัวนี้นะครับอันนี้คือของลูกค้าเขามีมาให้ก็คือมีบล็อก CPU มีบล็อกการ์ดจอมาให้นอกนั้น ทำเองหมดนะครับอุปกรณ์ทุกชิ้นเป็นของ Barrow นะครับนี่เราจะเห็นไหม fitting เห็นไหมผมใช้ของ Barrow หมดเลยนะครับยกเว้นตัวนี้ไปเอาของเก่ามา นะอ่ะก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ เพราะว่าบางอย่างอ่ะสเปคมันไม่ได้ตรงไปตามตัวเคสที่เขา request ไว้ อย่างเช่นตัวการ์ดจอเนี่ย อันนี้มันเป็นบล็อกของ EK ดังนั้นท่อมันเลยไม่ตรงเห็นไหมครับ รูมันเลยไม่ตรงตามที่กำหนด จริงๆ ตรงเนี้ยมันต้องเข้าแล้วก็เสียบตรงไปเลยเนี่ย มันเลยเยื้องนิดนึงนะครับ ไม่ตรง ก็เลยต้องดัดแก้กันไป แล้วก็ตัว CPU ก็เหมือนกันนะครับ เพราะอันนี้มันเป็นบอร์ดเล็กนะ ตัวบอร์ดมันก็เลยไม่ตรง ตำแหน่งไม่ตรงกับตัวบอร์ดทั่วไป ดังนั้นมันก็เลยต้องใช้ข้องอแล้วก็อะไรนิดหน่อยนะครับ เยื้องค่อนข้างเยอะ อ่ะ ส่วนนี้หม้อน้ำก็จะเป็นหม้อน้ำ2ตอนนะครับ หม้อน้ำผมก็ดันไม่ได้ใช้ของ Barrow อันนี้เป็นของ Alpha Cool ดังนั้นพวกช่องต่างๆ มันก็เลยไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าแนะนำเคสตัวนี้ให้เป็น Barrowch ทั้งเซตเลยจะดีที่สุดนะ อันนี้ก็บางอย่างก็ไม่ได้ใช้ของ Barrow นะครับ อ่ะ ก็หน้าตาก็จะออกประมาณนี้ ไม่มั่นใจว่าเป็นเคสตัวแรกของไทยไหมที่ประกอบ แต่ว่างานออกมาก็ค่อนข้างสวยนะครับ ประมาณนี้กัน อ่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยแล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ